หอยขัว เขียดน้อย
เอาสองถุงนี่เร็วรถมา รถละสิบบาทค่าพักเนี่ย
อืม
เอาไป นะสองถุงเจ็ด ยังบ่ทันได้ขายขายรวด ไปกวนเอาน้ำคันเทน่าเนาะ
อือ <chuckles> ออกง่าย เพื่อสิได้ก็เติบหนึ่งคือกันเนาะ
โอ้ก็สิได้แขนลอยเลยเนาะโอ้ยมันหาต่อแล้วเลยเนาะ
เออ <chuckles> ห้าสิบ
เขียดฝ้ายเขียดจะหน้าปลาบู
อืม ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สำบายดี สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศการค้าการขาย ตลาดนัดวันจันทร์ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ
ก็ยำเอาก็ได้หลายอันนั้นนี่ได้มันใหญ่ได้หลายตืบอยู่
ผักเนาะ ช่วงนี้ผักหลายครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งตลาดนัดการค้าการขายปทุมราช สิบบาท ผักสลัดสิบบาท สลัดแก้วบ่ ผักชีต้นหอม ผัก ช่วงนี้หน้าผัก กินผักครับ
สี่สามเก้า
มะม่วงดองบ่นี่ มะม่วงดอง
มีปลาอือนะคะ
ดอกแคน ถั่วพริก
สองร้อยยี่สิบค่ะแม่ อันนี้ร้อยหนึ่งตัวนี้ร้อยเศร้าค่ะเป็นสองร้อยยี่สิบบาท
ฟักทอง
ร้อยเศร้าด้วยค่ะ
พริก ปูดองกับกระถิน
บาทจ้า
อื้อ ตำบักหุ่งเนาะ
กำละสิบบาทนมก็สิบบาท
บักยมสิบบาท ต้นหอมผักชีสิบบาท โอ้ หอยขัวเนาะ หอยขัว เขียดน้อย เขียดน้อย เขียดทราย เขียดทรายถุงจักบาทครับ ถุงห้าสิบบาท โอ้ กะปูก็มี กะปูถุงละห้าสิบ หอยขัว หอยขัวก็จานเท่าใด จักบาทหอย จานห้าสิบ โอ้ อย่างละห้าสิบเนาะครับเนาะ โอ้ พี่เด้ทางหน้านี่ก็มีกะปู ปูนา ผักหลายอย่างหลายแนว
เดี๋ยวเมาให้แล้วขายยังเศร้าอยู่ เดี๋ยวหมูบ่ มาเสือกัน
ปลาช่อน ปลาขอนา ตัวนี้กบ ปลาดุก ปลาข่อ อ่อมหอยบ่นี่
อ้อมหอยจ้ะ
โอ้ย เว้าเป็นตาแซ่บ
พี่มันลุกขึ้นมาขายของซอยแม่
<chuckles>
ถุงละเศร้าบาทจ้ะป่นปลาก็เศร้า
ถุงละซาวบาท ป่นปลาก็ยี่สิบบาท โอ้ หมกปลานิล หมกปลาช่อน โอ้ อาหารสำเร็จก็ ข้าวคั่วพริกผงก็มี
เหยียดฟังเล่า
ปลา
ข้าวผักคะน้าจ้าจ้า
ผักคะน้า มัดจักบาทผักคะน้า
สิบบาทจ้า
คือ สิบบาท โอ้ อันนี้คือตะป๊อตะแป๊ะดีแท้นี่
เออสิบบาทจ้าผักปลูกเองพ่อ
สิบบาทคือกัน ผักปลูกเอง โอ้
ปลูกเองมาขายเอง
ปลูกเองขายเอง งามงามอืม
สิบบาทคนใหญ่ยาย เดียวนี่ล่ะกันเบิดกินนี่ก็คือบ่
นี่นี่นี่กับปูน้อย ปูใหญ่บ่มีบ่
อะไรอยู่น้ำกันนั่นล่ะจ้ะ อันเดียวกันปูหน้าเฮานี่ล่ะ
เนี่ยปูนาถุงเท่าไร ลดบ่ได้บ่ลดบ่ได้บ่
ซื้อโซนนี่ล่ะ
เอาสองถุงนี่เร็วลดมา ลดไปสิบบาทค่าผักเนี่ย
อืม
เอาไป นะสองถุงตัว
ปูน้องมาแต่โดนยังมันได้ขาย
ยังบ่ทันได้ขายขายโลด ไปกวนเอาน้ำคันเทน่าเนาะ
อือ <chuckles> ออกง่าย เพื่อสิได้ก็เติบหนึ่งคือกันเนาะ
โอ้ซอยสิได้แขนลอยเลยเนาะโอ้ยบ่น่าต่อแล้วเลยเนาะ
เออ <chuckles>
แถมแถมเลาะจังได้ทงอะนะ
แทนที่
อือฮึ
ตัวสิได้หูมัน
แทนที่จะ ให้เราเพิ่มไหม
<chuckles>
แทนที่เสียเพิ่มเนาะจ้ะ
อืม
แทนที่จะให้เริ่มก้นจนแขนลอยทางออกกำลังกาย
อืม แม่นเดะ
เห็นบอกข่อยปั่นจักรยาน
เห็นบอกข่อยปั่นจักรยานจนเมื่อยข่อยบ่ได้กินหยังเสียเงินอีก
เออ
กำลังกายแล้ววะ
อืม
หาหูพ่อ
เอาแล้วแต่เราเอา ใจเจ้า เอามาโลด
ซื้อกะปูก็ ซื้อผักไปลาบเลยเนาะ
คนไปลาบปูนั่น
อือ อื้อฮือ
ผักกาดหินน้ำ บักตัวน้ำ มาให้มันแล้วอยู่นี่แล้วแม่ค้าเดียว
อืม
นั่นเลยค่ะ
มันครบเลยเดะเนาะนี่เนาะ ซื้อกะปูแล้วก็ซื้อผักไปลาบใส่กันเลย
อันเป็นเป็นบักทั่วกำตำค่ะ
นี่บ่
มันเนื้อแน่นเนื้อแข็ง
อืม
บ่ ตัวนั่น เอา
โอ๊ย ผักกระเจี๊ยบ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะกินกับลาบเนาะ
เออมัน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 
<chuckles> มัน ๆ <chuckles>
ได้
หน่อยเอาแบกจากกัน
ปลูกเอง
แม่นค่ะ
เป็นแบบปลูกเองเด้อครับเด้อ
โอ้ย พู้นน่ะ ผักนางอ่างหญ้า ผักกะเดา หมากแข้งขม
ซ่อนผักบ้านเฮานี่ยามนี้มันงามเนาะครับเป็นหน้าผัก
กินกับก้อยกับลาบ
ค่ะมันหนาพักมันหนาหนาหนาว
ครับหน้าหนาวผักก็งาม
โอ้ย สลัดแก้วสิบบาท
มีแต่คนเหี่ยว
มีแต่คนเหี่ยวผักนั่นงาม
อืม
มันต้องมีถูกใจแน่นอนล่ะ
เลยว่าโอ้ยสัตว์พอปลาดุกมีเบิดเลยครับเด้ออ้าวอีปูแม่เราคือขุดได้ตัวน้อยดีแท้
แป้งว่า
ไปดองใส่ตำบักหุ่งครับส่วนมากสิเห็นแต่ตัวใหญ่ๆพุ่น
จักบาท อืม
ดองให้แล้วก็มี
อืม
โอ้ยพี่น้องว่าไง
เห็นพ่อใหญ่นั่นซื้อไปลาบหนึ่งหั้นน่ะ ถุงจักบาทครับนี่
เขียดพุ่นน่ะ
ถุงละห้าสิบ
เขียดทรายเขียดจะหน้าตาบูผักเราแห้งหลายงามเป็นงามโอ้ตัวนี้งาม
อืม ผักอิหยังว่าต้นใหญ่อะ
กาดมันอิหยังก็ดอกดอกกะหล่ำบ่ครับหรือหยัง
นี่บ่กะหล่ำดอก
อ้าเบิ่งพุ่นน่ะแล้วสิเอาออก
เออ ดอกอยู่ทางในเนาะ
โอ้ถ้าใบมันขายได้นำคือสิดี <laughs> โอ้ใบก็ขายได้บ่ครับโอ
อืม
้เอาไปให้หมูให้งัวให้ควายกินได้ครับโอ้ใบมันห่อครับเนาะ
ห่อแนวนี้เนาะ เราเห็นแต่แต่ดอก เราเคยเห็นแต่ดอกเขาวางขาย
แม่น
มันห่อแนวนี้เนาะ
เออผมผมก็เห็นว่ามันเป็นใบจั่งซี้พอไปเห็นอยู่ตลาดเห็นมันเหลืองๆแล้วเพิ่นตกแต่งแล้วนะ
เออ เออ แนวนี้เนาะ อุ๊ย งามเดะเนาะ พู้นน่ะ งาม
งามครับหัวเป็นหัวอยู่ผักเรา
ๆ ๆ อืม พู้น
ใบมันห่อไว้โอ้
อือ ห่อจั่งซี้เนาะ
จะเดินตามแม่มาแม่ แล้วก็ชวนกันมาหรอก
ครับ แม่ค้าก็นั่งหนาวท่าตั้งแต่เช้า ผู้ซื้อผู้ขาย คน อั่น มาซื้อมาหากำลังมากัน พี่น้องกำลังมาซื้อขาย โอ้ อิหยังน้อยน้อ
สภาพ
กล้วย
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
กล้วยหน่อไม้ถุง
ได้ <laughs> โอ้ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นดูเด้อพี่น้องเด้อ
พู้น
บ่อยู่บ่เซาหนาวปานใดก็ไปคือเก่า
หาขุดกะปู
<laughs> มื้อนี้แฮ่งหนาวกว่าซุมื้อเด้อผมว่าเนาะแม่เนาะมันเย็นกว่าซุมื้อมื้อวานคือจั่งบ่หนาวปานใดมื้อนี้อู้หนาวแรงในปูเราแม่
อือ
อีปูมีแต่ตัวงามๆอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
งามเดะเอาไปป่น
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นละดูอีหลี
ห้าสิบบาทบ่นี่
แล้วมีฟรีใบ
โอ้ถุงละห้าสิบบาท
พอแล้ว
เอาไปป่นเอาไปลาบเนาะ
บักหอยสวยก็มีเด้อครับเด้อเหลือแต่จักบาทละแม่หอย ห้าสิบบาทเด้อครับเด้อ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาหลาย
อืม
ไปสิมาปีหมอกปีใหม่
ส้มผักเสี้ยน
จ้าผักเสียนอ่อนๆจ้า
ส้มผักเสี้ยน ส้มผักกาด
ปลูกเองคั้นเองนะจ้าเด้อ
ปลูกเองคั้นเอง ถุงละยี่สิบบาทหรือถุงละสิบ
สิบบาท
ถุงละสิบบาทซั่นตั่วหนิ
บาท
ส้มผักเสี้ยน อือ
แพงไม่แพง
ผักก็หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง
ว่าสิซอยถึงใช่
ผักกะจ้อน
บ่คืน <laughs> หาก็คืนบ่ได้
บักเขือซื่อๆบ่ <laughs> บักเขือบ่คืนแล้วว่ะ
อิหยังบักแข้ง
คืนบ่ได้
บักหวายเพิ่นเอิ้นบักหวาย
เอ้อบักหวาย
หากินยาก
แล้วก็มีข่าโอ้เพิ่นเอาไปตำเจ้าเคยกินอยู่บ่ตำหวาย
โอ้เพิ่น เคยกินตั้งแต่นานนะ
ถุงละซาวบาทแล้วว่ะ
ยี่สิบบาทบ่นี่
อืม
เอาไปตำเบิ่งป่ะ
ไปตำแม่
เอาหยังนี่
<laughs> หยังแหน่ผู้นี้ได้
เอาบ่
พู้นน่ะปลาเราก็มีปลาถุงละห้าสิบบาทเด้อครับเด้อของเรา
ตำเป็นอยู่บ่ ปลาหยัง ปลาดุก
บักหวายโอ้บักพริกพวกนี้ถุงละสิบบาทซาวบาทได้บักหลายของเรา
ปลาดุกน้อย สิบบาทยี่สิบบาทบักพริก
ผักกินสวนบ้านๆ
อือ ผักก็สิบบาท อืม
หนาวเนาะแม่เนาะเย็นเย็นมื้อนี้เย็น
จนถอดเสื้อบ่ได้
<laughs> บ่ว่าแล้วหนาวแรงมื้อนี้
บ่ได้แล้วเราว่า
โอ้ ย มื้อนี้หนาวคักพี่น้องเอ้ย
ไก่ไก่เราคั่วให้เรียบร้อยแล้ว
แม่นค่ะไก่บ้านเฮา
ไก่บ้านอีกต่างหาก
ไก่บ้านจ้ะไก่บ้าน
จักบาทล่ะครับน่ะ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบค่ะร้อยหกก็มีตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบ
อืม ได้เครื่องในพร้อมเด้อครับเด้อเราคั่วให้เรียบร้อยเลย
ถอนขนเรียบร้อย
พร้อมสิไปต้มไปแกงไปปิ้ง
ไก่บ้านเนาะ
พร้อมกินเลยจ้ะ
<laughs> พร้อมกิน
ร้อยห้าสิบ
ปลาเราก็สุกแล้วบ่นี่พร้อมกินคือกันบ่นี่
ตัวนี้ ตัวนี้ปลาอันนั้นเพิ่นย่างย่า
อืม
<laughs> พอย่างแล้วปลาดุกเรา
ย่าง ร้อย ร้อยเจ็ดสิบที่แม่ลูกค้า
โอ้บักทันสาม
หมักทัน
ร้อย
บักแม่บักถั่วบักถั่วปีถั่วลาย
ตัวใหญ่
นี่เด้อ จักบาท
ปลาดุก บักถั่ว
สิบบาทกำบักใหญ่ผักงามหลายครับ
กำละสิบบาทสิบบาทผักก็ดายเนาะ ยามผักขายถูก
ซื้อของเด้อเข้าซื้อสีเราเข้าโลละสิบบาท
โอ้ยเข้าอืดแต่ได้กันอยู่หันบ่มีแล้ว
ฟักทอง
เพียงละจักบาทนี่อย่าบอกนะว่าสิบบาทมัวว่ามันเศร้าโอ้ยสิบบาทยังสิถูกแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่งในเศร้าบาทก็บ่แม่นน้อยๆเด้อ
มันน้ำ
มันมันเหลืองเป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้อง
เออ ฟักทองเพียงละยี่สิบบาท
ครับ อืม
อันนั้นก็ของแกงอันนี้ก็ของดอง
ของ
สวยมา พี่น้องกำลังมา กำลังมาซื้อมาหลายๆพู้นนะ
หมูเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
<laughs> โอ้ มักอันนั้น มะหอย หอยเดื่อ หอยเดื่อ
เฮ็ดกระต่ายเฮ็ด
เห็ดกระด้าง ลูกต่อ
ลูกต่อไม่จักรจันทร์
ลูกต่อ นางจักจั่น
เฮ็ด
ลูกท้อก็จานละร้อย
ยายอั่นเห็ดกระด้างนี่ยายส่งอยู่บ่ครับ
นางจักจั่นก็จานละร้อยครับ
คันเขาเจ้าสิเอาเบอร์โทรโทรมาสั่งจั่งซี้ส่งให้เพิ่นอยู่บ่รึจั่งใด
มันบ่ได้ส่ง
บ่ได้ส่งเนาะครับเนาะ
มันเอามาแล้วมันอันนั้น
โอ
มัน้ขายเป็นโลมันขายอยู่โลละร้อย
ครับห้าสิบบาทเด้อครับเด้ออุ้ยสดๆเลยเต้นตวดๆ
เขียดโม้ถุงละห้าสิบบาท บ่แม่นแต่โม้เดะ มีเขียดอื่นผสมอยู่
เขียดโม่นั่นแหละ
มันคือสิหัวแหลมๆมันหัวแหลมๆก็มีอะนะ
เขียดอีโม่
โอ๊ย ตัวหนึ่งสิแม่นแล้วก็ขี้เขียดโม้ล่ะ มีตัวอื่นผสมหน่อยเดียว
เขียนโมเขียนผ้าคำ
เออ เขียดคาคำเนาะ หัวแหลมๆนี่
เบี้ยผักหลายบัก้บัวไปตำกับเด้อจ้า
โอ ถุงละห้าสิบบาท ผัก ผักก็กำละสิบบาทนะครับพี่น้อง
พริกต้นใหญ่แล้ว
อืม อันนี้ก็แนวอ่อยไฟ
ต้นใหญ่ก็บ่เป็นหยังได้ตื่นขึ้นก็เก็บได้เลย
<laughs> บ่ทันได้ลงหลุมก็เก็บกินก่อนแล้ว
อืม
แม่นมีออกโลดใบมัน
อะ
เนี่ย
ก็ได้บ่เป็นหยังจ้ะ
แฮ่งตัดแฮ่งขึ้นหลายเนาะครับเนาะ
แม่นมันหากหลายมันปลูกง่ายได้ผัก
แถวบ้านเฮาตัด
ผักกาด
ปลูกปั๊บกินปั๊บเนาะ มันอันนั้นเนาะมันเป็นกอใหญ่แล้วเนาะ
ถ้าใหญ่เนาะ มันก็กินได้เลยนะมันใหญ่แล้วนะ
เออมันคิดออก
เออ
<laughs>
แต่คนอันปลา
ผักขึ้นฉ่าย
ผักขึ้นฉ่าย
แนวกินเขาเจ้ามัดขายเขาเจ้านึงเอาไปปลูก
ครับ
เบี้ยพริกก็มี
<laughs>
เอาหยังจ้า
เบี้ยผักสลัดก็มี
ก็ห่อใบตองกรุงอย่างดีใบตองกรุงใบตอง้สาดอย่างงามเลย
โอ อันนี้ อันนี้เบี้ยผักอีตู่ก็มีเดะนี่
เบี้ยบักพริกนี่เอาไปลงหลุมคราวเดียวก็เป็นหน่วยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ว้ายงามแรงใส่อันกะละมังมานี่
งามคัก งามอีหลี
เป็นพุ่มงามเลย มะเขือเนาะ มะเขืออันนั้นก็มี
โอ้มาซอยนี้สิเป็นเบี้ยผักหลายเนาะครับเนาะ
มะเขือส้ม มะเขือ โซนนี้จะเป็นเบี้ยผักเด้อ มีแต่เบี้ยผัก
เบี้ยผักเพิ่นขายกำเท่าใดครับ
ยามนี้ยามปลูกคือว่าแหละ อากาศเย็นเย็นปลูกผักติดง่าย
โอ้สิบบาทเด้อแบบว่าตั้งว่าหลายต้นเด้อครับเด้อสิบบาทนี่มันสิเป็นสิบเป็นซาวต้น <laughs> บ่ได้นับกำใส่โลดแล้วอะ
เออบ่ได้นับกัน
โอ
เอาไปล้งหลุมพร้อมปลูกเลยครับ
กำละสิบบาท ผักคะน้าก็มี
สิบบาทซาวบาท โอ้หลาย
ดาวเรืองก็มี เบี้ยผัก
งามคักเนาะครับเนาะเบี้ยผักเรา
อู้ ทางนี้ก็เบี้ยผัก เบี้ยผักจนสุดพู้นเนาะ มีผักหยังแหน่หลายอย่างหลายแนว
น่าซื้อเลย
กะหล่ำปีบรอกโคลีกะหล่ำดอกมะเขือจอด
โอ้ เพิ่นเป็นมีหน่วยให้เบิ่งเลยตัวนี้ นี่ๆพันธุ์นี่ พันธุ์ พันธุ์มะเขือ มีหน่วยให้เบิ่งเลย โอ๊ย เบี้ยผักงามงาม อันพริก
เก้าบาท
โอ้ กำละซาวบาท เบี้ยพริก
กะหล่ำดอกเท่านั้น
ก็เบี้ยผัก
เมล็ดมันก็มี เอาไป
กะหล่ำดอก
เพาะเอง
มีโหระพาบ่ครับ
โหระพาแม่เอาบ่แล้ว มันทำก็เลยบ่เอา ผู้สาวผู้สาวงามบ่
<laughs> มาเราเบิ่งผู้สาวงาม ผู้สาวปทุมราช เบิ่งผู้สาวปทุมราชงามๆผู้สาวแม่ค้าแม่ขาย บรรยากาศ ตลาดนัด วันจันทร์ปทุมราชวงศา อำนาจเจริญครับ มาเบิ่งหมูกัน บรรยากาศการค้าการขายตลาดปทุมราชวงศา หน้ากากหมูครับ หน้ากากหมูน้อยพุ่นน่ะ
หน้ากากหมูหน่อยครับ
อืม
ผู้ใดมักเป็นหนาเลยก็เอาเป็นหนาผู้ใดมักแบบเราหั่นก็แล้วอู้ยคือเป็นตาหักเถอะนะ
บ่แบบ
โลเท่าไหร่นะครับคุณนา
ร้อยเศร้าครับ
ร้อยเศร้าอันหนึงสิบ่เครื่องโลอยู่บ่เนาะหน่อยๆหนึงนี่
ร้อยยี่สิบ โลหนึ่ง
อันหนึงก็สิประมาณ แปดสิบบาท
นั่น เนี่ยโอ
อืม้
ห้น้าละแปดสิบบาท
หน้าละแปดสิบบาทหน้ากากหมู
ว่าเราเฮ็ดสะอาดดีเด้อพี่น้องเด้อ ขาวเกลี้ยงรวยๆ
เอาเกียดเผาครับ เกียดเผา
อืม
เราเฮ็ดอย่างดีเลย
แล้วก็เอาฟืนสีน้ำสีอันนี้โลหนึ่งเอาบ่
โอ
ร้อยเศร้า
้
โตนส่วนเด้อ
ร้อยซาวโลหนึ่งหน้ากากหมู
เอาไปย่างกินอยู่บ้านกันเลยครับ
เดี๋ยวเสียวเป็นหั่นเป็นชิ้นก็มีเราหั่นให้แล้วอันเป็นชิ้นก็ราคาเดียวกันแม่นบ่พี่
ราคาเดียวกันครับเลือกเอาเลยเอาแต่หูก็ได้
อืม
เลือกเอาแต่หูหม่องนี้กระดูกยำป๊อดป๊อดก็ได้
อืม
ขาแล้ว
มาเดี๋ยวเราไปแทบทุกตลาดนัดเลยครับไปไสก็พอกัน
ปีใหม่ขายดีคือว่าแล้ว
มาปีใหม่นี่ก็มาเลยมาซื้อนำเราได้
หน้ากากหมูเนาะ
ตักข้างนอกก็กำลังตักคือกัน
ก๋วยจั๊บถุงละสิบบาทเนาะ หม้อบักใหญ่ แกงไตปลา
ลองซ่อนเดี๋ยวไปเอาขนมด้วยครับ
หือเอาขนมบ่เอา
กรอบกรอบลูกกรอบทั้งนั้นกรอบลูก ครั้งหรือห้าครั้งแล้วก็มาละ
ยี่สิบบาท
รัดปัจจัย
ใช่ล่ะ ถังขยะเออถังสังขยาโอ้ยมีแต่เอิ้นผิดด้วย
ห่อหน่อยๆเป็นตาหักเด้อพี่น้อง
เอาเป็นตาแพงอืม
ห่อละคำสองคำพอดีเลย
ห่อละคำห่อละห้าบาทครับสังขยาหน้าไข่
ห้าบาทยังมีเด้อ เขาเดินว่าหัวปลาหยังผม
อ้าวลงแล้วเด้อตอนนี้
หัวปลาอีหยังก่อนพี่น้องหัวละเก้าบาทลงเนี่ย หัวบักใหญ่หนึ่งเด้อซื้อมาแล้วจื้อบ่ได้หัวปลาหัวปลาปืนไปหยังออกคนว่า
อืม <laughs> ไปยังบ่ล่ะ
ว่าเดี๋ยวไปต้มจื้อบ่ได้
โอ๊ยซื้อบ่รู้จักหัวปลาหยังลืมอยู่